วิ่งมาวะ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 
ชื่ออะไรครับ
มังกรครับมังกร
แล้วน้องมังกรที่เต้นบีบอยใช่ไหมครับ
ครับ
ได้ข่าวว่าน้องนี่เปรี้ยวมากนะครับงานที่แล้ว เนี่ย
ใช่แล้ว
แข่งกับดีเอ็นนุกใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วเป็นยังไงครับรู้สึก
ฮะ
ความรู้สึกตอนนั้นเป็นไงบ้างครับ
ก็เป็นบีบอยเหมือนเดิม
แล้วจริงหรือเปล่าครับที่บอกว่าน้องเนี่ยมักจะโดนรังแกจากคนรอบข้างอยู่เสมอจริงหรือเปล่า
จริงครับ
จริงใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมเต้นเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่โอ๊ยเจ็บโอ๊ยอย่าดึงอย่าดึงโอ๊ยพี่ปอนโอ๊ย
ตีนะ แล้วน้องเต้นมากี่ปีแล้วครับผม
2 ปี
เลิกจะเลิกเมื่อไหร่ฮะ
ไม่รู้
คือเต้นเรื่อยๆ แล้วทำไมถึงโดนรังแกครับอยากรู้ว่าทำไมถึงโดนรังแก
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วการรังแกนี่เป็นประเภทไหนบ้างครับ
ฮะ
การรังแกเนี่ยคือเป็นประเภทไหน
แก้ผ้า
แก้ผ้า
ตบต่อยกระทืบเด็ก
โดนตบโดนต่อยด้วย
ทุกอย่าง
ทุกอย่างนะครับแล้วพ่อแม่รู้ไหมครับพ่อแม่รู้ไหมว่าน้องโดนอย่างเงี้ยทุกวัน
ก็ไม่ค่อยจะรู้เลย
จริงๆนะ แล้วไม่มีใครปกป้องน้องเลย มีความสุขไหมครับที่ได้เต้น มีความสุขใช่ไหมฮะใครเป็นคนฝึกครับใครเป็นคนฝึก
คน
ใครเป็นคน
ช้าไม่ดี
ใครครับใครที่ฝึกเรามา
พี่โดมพี่ปอน
พี่ปอนรักพี่ปอนไหม
รักดิโดนกระทืบซะขนาดกระดึงกระดึง พี่ปอน
โอ้โหพี่น่าสงสารน้องจริงๆเลย โอเคแล้วก็มีอะไรจะฝากถึงคนที่รังแกไหมฮะแบบอยากจะบอกเขาว่าแบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เลิกรังแกเถอะขอร้อง
โอเคโอเค มังกรครับเดินใจเย็นนะ
ชิว พี่บอลจะแพ้เลย